สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่
สวัสดีครับ
1 มีนาคม 2566 นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนวัดนางนองนะครับ
ครับ
ก็อยู่กับคุณป้านะครับ ที่เมื่อวานนะครับได้ร้องขอแพมเพิร์สไปนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับน้องน้องกิตะนะครับ
ครับผม น้องกิตะ
เอ่ออายุหนึ่งขวบนะครับ
ครับ
ก็เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ
ครับผม
เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายที่บ้านสูงนะครับ ก็อยู่กับคุณป้านะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกของป้าครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
อ๋อดีใจที่เออลดต้นทุนไป
ดีใจนะพูดผ่านเลย
พูดใส่ในกล้องเลยครับผม
เออ อ๋อดีใจลดต้นทุนของยายไง
เออ
ครับ
เออ
เออค่าหลานไหนค่านมอีก
ใช
ครับผม
ครับผม
่ใช่ใช่
อืมช่วยได้หลายเดือนเลยเนาะ
นะหลายเดือนเนี่ย
หลายเดือนนะ
เพราะป้าจะใส่เพราะกลางคืนนะกลางวัน
ครับ
อ่า
อ่า
ไม่ต้อง
ใส่เฉพาะกลางคืนนะป้าเนาะ
เออใช่
อ่า
มันจะได้หลายเดือนหน่อย
ครับครับ
คุณเพิ่งครับ
ครับผม
ครับครับพี่น้องท่านใดที่อยู่เขตจอมทองของสารธนบุรีครับ
เหมือนคนร้องขอนะครับผม
ต้องการ โลงเตียงวีลแชร์แพมเพิร์สของใช้สำหรับผู้ป่วยเด็กอ่อน
ครับ
แล้วก็ของผู้ยากไร้นะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็พูดแล้วก็ทำทำแล้วก็พูดนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ครับครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมครับผมก็ดีใจนะครับที่ได้มามอบให้นะครับ ผมเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายครับ ของคุณยายด้วยนะครับ ผมแล้วก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าต้องการจะช่วยเหลือทางสองล้อใจบุญนะครับ ก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับ พวกที่ของใช้ครับ ผู้ป่วยติดต่อมาทางเราได้นะครับ ผมครับ
ครับคุณ
อ่าผมพูดหน่อยอ่ะ
ครับเชิญครับนิดนึงครับน้องอุ้มครับสมาชิกใหม่ครับ
ผมก็ดีใจนะครับที่ได้ช่วยคุณยายนะครับ ได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับ
เห็นไหมใครก็ต้องพูดได้เห็นไหมทำความดีอะตัวสั่นนี่ครับผมเป็นครับพูดอย่างพวกเราทีมงานชมรมสองร้อยใจบุญก็ถึงอย่างไรนะครับ ที่ครับออกมุ่งมั่นครับทำความดีอย่างนี้ในเขตตำบลคลองสานและจอมทอง ครับก็น้องๆพูดไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการครับอุปกรณ์การแพทย์ที่ไม่ใช้ให้นำมอบให้พวกเรา ครับไม่ว่าจะมีเคสอะไรนะครับอ่าให้ติดต่อพวกเรานะครับก็พูดกันหมดแล้ว วันนี้ครับพวกเราชมรมสองร้อยใจบุญก็หนุนยากไร้นะครับต้องนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ แล้ววันนี้พวกเรานะครับก็ขอครับกลับลาไปก่อนในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรายังมีแถวนี้มาอีกสองเคสสามเคสครับขอกลับลาไปก่อนนะครับมีสิ่งใดทำได้นะครับเรียกพวกเราครับวันนี้กลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ